แต่แต่มันมีเอ่อข้อยืนยันว่าผู้ชายอยากได้ผู้หญิงที่มาเคียงบ่าเคียงไหล่เพื่อให้เขาได้เติบโต มนุษย์ก็เหมือนต้นไม้อะค่ะ ต้องการใครที่จะมาผลักดันแล้วก็เติบโตรวมทั้งเราด้วย เรา mindset ได้ไหมวันนี้ ถ้าใครยังโสด mindset เลยนะคะว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณต้องมาผลักดันแล้วก็มาทำให้คุณเติบโต คนคนที่เข้ามาในชีวิตคุณอะต้องเป็นคนนี้เท่านั้น ถ้าคุณรอได้ คุณจะเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตคู่นะคะ ดังนั้นวันนี้พลังเชื่อมั่นในตัวคู่ของเรานะคะ หัวข้อที่สองคือต้องเชื่อมั่นในคู่ของคุณว่าเขาคือคนที่สุดยอดที่สุด คือคนที่โชคดีที่สุดที่ได้มาเจอคุณนะคะ ความคิดพวกนี้จะโน้มน้าวตัวคุณให้คุณกระทำสมองมันไม่ตอบโต้ค่ะ เพราะว่าเราโปรแกรมมันไว้แล้ว มันเป็นระบบกลไกธรรมชาติของสมองที่ถ้าเราทำแบบเนี้ยนะคะ ชีวิตมันก็จะเป็นแบบนี้ ข้อสาม การกระทำของคุณ คือไม่เป็นผู้หญิงที่ยืดหยุ่นนะทุกคน เป็นผู้หญิงที่ไม่ไม่โกรธ สมมติว่าในงานวันเกิดของเรา เป็นเป็นงานวันเกิด อันนี้นะ ถ้าใครแบบเซนซิทีฟเรื่องงานวันเกิดนะคะ แต่ลิเองลิไม่รู้อ่ะลิไม่ไม่ค่อยหมายเรื่องพวกงานวันเกิดพวกวาเลนไทน์อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าลิก็ยังเชื่อว่าถ้าเขามีความโรแมนติก มีความเป็นอ่าพรีเมียม ถ้าผู้ชายมีมีความเป็นพรีเมียม เขาก็อยากทำให้ผู้หญิงที่เขารักอะทุกคนเราไม่ต้องไปโหยหาหรอก แต่บางคนไม่มีความยืดหยุ่นนะคะ บางครั้งแฟนจำงานวันเกิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แฟนไม่มีดอกกุหลาบให้ โกรธงอนนะคะ บางครั้งก็ไปแอบบางคนนะ บางเคสก็ไปแอบร้องไห้หลังตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ย